ที่สิบสอง ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุจัสสาสพังรสังยีปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอันทวิสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทเวโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสภคุณากโรหะทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคัลลันโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโร กัสสโปจมหานาโมอุปาสุงวามโสตเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโบกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาจะอุปลีนันทสีวลีเถระปัจจะอิเมชาตะนลาเตติลกามัมมาเสสาสีติมหาเถระวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถระชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเมเมตสุตตกังทาชัดคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปาริตัจจะอาตานายิตสุตตกังอากาเส ชัทนังอาสิเสสาปการะสังชิตาชินานาวาระยังวารสังยุตตาสัตตปาราละลังกตาวทาปิตาทะสัญชาตาภาหิรัชตุปัตตวาอเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจฉเรติชนะปัจฉระมัจยัมหิวิหรันตังมหีตะเล สทาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกโตสุระโขชินานุภาเวนะชิตูปัตตโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตานตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัจฉเรติบทที่สิบสามพหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโกลสเสนมาทั รังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพนเตชยมังคลานิ มาเรติมาราติเรกมพิยุติตสัมภรันติงโครัมปนารวกมังกมทักทยขันขันตีสุทันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพนเตชยมังคลานิ นาราคีริงขจวรังอติมัตตภูตังทาวากิจากมัสนีวสุธานุนันตังเมตัมพุเสกวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพนิเตชยมังคลานิอุกิตขัดขมติหัตถสุธานุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพนิเตชยมังคลานิกัตตวากะทมุทะลังอิวคัพพินิยาจิจายะทุกขวัจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพนเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมัติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโรปตมินัง อติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภุนเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังมิพุทังมหิติง ปุนเตนะเถระพุชเคนัตมาปยันโตอิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภุนเตชยมังคลานิ ทุกขาหติทิพุชเคนะสุทันทหัตรังพรหมังวิสุทธิชุตมิตถิพิกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปุณเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏคทาถายโยวาจโนทินัตถิเนสลเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิ โมกขังสุขังอธิคเมยนโรสุปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรนตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเตสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสพพุทธานังอคปโตปโมทติ สุนัขขันตังสุมังคลังสุ ปาภาตังสุหุทิตังสุขโนสมุหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัจจวานลพันธัตเทปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุธีภวันตุเต